สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับบีในช่องเมียฝรั่งเยอรมันอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมื้อนี้บีพาเข้าครัวเด้อจ้ะข้างนอกฝนตกไปไหนมาไหนไม่ได้เนาะและพอดีเมื่อวานบีไปเก็บสตรอเบอรี่มาเนาะจะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มื้อนี้บีกับสิพามากัน เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเฮ็ดแยมสตรอเบอรี่ง่ายๆกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ช่วงหน้าสตรอเบอรี่เฮาก็สิเก็บสตรอเบอรี่มาเฮ็ดแยมสตรอเบอรี่เชอร์รี่อีหยังจังซี่นะจ๊ะมาเฮ็ดแยมไว้กินยามหนาวเนาะจ้ะอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกเพิ่นก็เฮ็ดไว้จังซี่แหละเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพิ่นก็สิเฮ็ดอันผลไม้ตามฤดูกาลจังซี่เนาะจ้ะ แต่ก็เฮาก็ใส่แต่น้ำตาลเนาะจ้ะเฮาสิบ่ใส่อัน สารกันบูดกันเสียอีหยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีเฮ็ดทุกปีเนาะบางปีแม่ย่าเพิ่นก็เฮ็ดผลไม้แตกต่างกันไปก็เอามาแลกกันจังซี่นะจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ เตรียมไว้แล้ววันนี้ทำแค่โลเดียวพอจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าสิเฮ็ดอีกหลายอย่างเนาะสิเฮ็ดเชอร์รี่สิเฮ็ดอันบลูเบอร์รี่เฮ็ดหลายอย่างเนาะจ้ะนั่นแหละก็เฮ็ดไว้อย่างละ 3-4 แก้วนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย บีทำแค่กิโลนึงได้ประมาณ4แก้วนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ ทำหลายอย่างมันก็เป็น10เนาะจ้ะนั่นแหละ เพื่อนไปไทยมาหรือเป็นไทยกับให้เขาไปแจกเขาไปนั่นมันสิเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เราก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะจ้ะใส่แค่น้ำตาลอันนี้น้ำตาลอันนี้สำหรับไว้ทำแยมนะจ๊ะไว้ทำแยมอย่างเดียวเนาะ นั่นแหละเขาจะมีน้ำตาลสำหรับทำแยมกับน้ำตาลสำหรับ ไว้ดื่มไว้กินไว้ซ่าไว้ใส่อาหารเนาะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเราจะไม่ได้เอาน้ำตาลที่เราใส่อาหารมาทำ แยมเนาะจ๊ะมันคนละอย่างกันเนาะ เนี่ยบีก็ได้เอาผลไม้ตั้งไฟแล้วเนาะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ เทลงไปหมดเลยจ้ะ รสชาติเขาสิหวานพอดีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะจะ รสชาติเขาจะพอดีของเขาเองเลยนะจ๊ะไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มจ้ะ คนเขาหน่อยนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะละลายของเขาเองนะจ๊ะ ถ้าเราอยากได้สตรอเบอรี่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเราก็ต้องไม่ต้องคนเยอะเดี๋ยวของเขาก็จะละลายเองเละเองเนาะจ๊ะเพื่อนๆเฮ็ดแบบบานๆง่ายๆสตรอเบอรี่ค่ะไปเก็บ <laughs> เอาเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพื่อเก็บเพื่อเอามา เก็บแล้วก็จะเอามากินด้วยแล้วก็จะมาเฮ็ดแยมด้วยนะจ๊ะ นี่ น้ำตาลมันก็ละลายง่ายอยู่แล้วเนาะพูดถึงเนาะ นี่ เดี๋ยวสัก 3-4 นาทีแล้วก็จะปิดไฟแล้วค่อยมากรอกกันเนาะ ต่อไปเราก็จะมา กรอกกันนะจ๊ะ ใส่แก้วลงไปเลยง่ายๆจ้ะ แก้วเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะแล้วก็ไปต้มเอาไปนึ่งก่อนเนาะ นี่ใส่แก้วเสร็จแล้วได้3แก้วเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่อันนี้มันบ่เต็มเนาะ นั่นแหละ แล้วก็จะปิดฝาตัวร้อนๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ ปิดฝาไว้ อุ๊บอันนี้ทำไม ปิดฝา ปิดฝาแล้วเราก็คว่ำไว้แบบนี้จ้ะ หลังจากที่บีคว่ำไว้สักประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวบีจะมาเปิดให้ดูนะว่ามันเป็นแบบไหนนะทำไมเราถึงคว่ำไว้เพราะว่า ให้ไล่ให้มันไล่ล่มเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ให้มันเป็นฟองข้างในเนาะ นั่นแหละเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เปิดให้ดูเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่เต็มใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราใส่เต็มแล้วมันก็สิบ่เป็นรอยแบบนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ก็คือสูตรง่ายๆที่ทำกันตลอดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะน้ำเขาก็จะไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่ น้ำเขาก็สิบ่เหนียวแล้วก็สิบ่เป็นน้ำโจกแล้วก็บ่เหนียวแห้งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละอันนี้ก็คือขั้นตอนเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆสามารถกินกับขนมปังได้แล้ว